นี่ไงสายตานะ
บอกก็ช่าง
เนี่ยจะเอามาตั้งไว้บนนี้หรือตั้งมันจะต้องตั้งคู่กันตรงนี้แหละให้เขามาลงให้
พูดถึงเรื่องอะไร
ถังน้ำ
เออเดี๋ยวเอาเรื่องนี้ก่อนเอาเรื่องสำคัญนี้ก่อนฉันกับ
เพราะว่ามันจะเดินตรงมา
เออแต่ว่ากู
นายเห็นตรงกันว่ามันชันเกินไป
มันชันเกิน ใช่
แล้วอนาคตตะลงจะไปเนี่ยกูจะไม่ทรมานตัวเองแบบนี้
บอมัน
ใช่ถูก
เออ
กับมันบ่ได้แล้วเด้
ไม่ฉันก็อย่างน้อยๆฉันจะเทปูนอันนี้ก่อนกระถินกองแรกปีนี้ก่อนนะ
มันได้
ถ้ามีปูนนะมันจะดูไม่ดูชัน
เออกระถินกระถินกองแรกปูนตรงนี้ก่อน
ไม่ไม่มันก็ยังชันอยู่นะกูว่า
ให้เขาปรับใหม่
มัน
ปรับใหม่
เอารถไถมาไถให้
บ่ได้รถไถไม่ได้รถไถเนี่ยแค่รูปถ้าจะปรับคือรถแมคโครแมคโครมันสุดแล้ว
แมคโครสุดแล้วเด้
เออ
แมคโครมันเจอพลานหินมุงนี่แล้ว
นอก ใช่นอกจากว่าไม่แต่ถ้าเทปูนได้อยู่นะ
ที่ปูนได้อยู่
เทปูนได้เห็นไหมมันไม่มันแค่ตรงนี้เฉยเห็นไหม
เห็นบ่มึง สูแค่ตื่นเต้นซื่อๆนั่นเห็นบ่กูมาโดดงก็บ่ตื่นบ่เต้นแล้วนะเห็นบ่ก็ลงได้นะ
เนี่ย เออ เนี่ย เนี่ยตรงเนี้ยเทไม่เทแค่ตรงนี้เฉยถ้าจะเทแบบอันแต่ว่าลองดูก่อนข้างบนมันไม่ถูกมาก
มันก็ดีกว่าเก่าอ่ะ
อ๋ออันนี้มันกับชันน่ะถูก
ไปเกี่ยวบันได
เอาไปทางไหน
ความปลอดภัยเป็นศูนย์
ใช่ความปลอดภัยเป็นหลักไม่ว่าสวนทีกูรถคว่ำอยู่ได้กูตายอยู่ได้นะ
กูว่าเอาเด้อตอนนี้กูห่างกันได้หลายอยู่
เออ
มาขี่ที
ใช่
โฟวิวโฟวิว
แม่แม่
อยู่นี่นะ
โอ้วิวก็สร้างเถอะ
เดี๋ยวผมซื้อ เอ ที วี ขึ้นไปทับคุณโดยเฉพาะเลย
โอ้ยมึงจ้างเขามาปรับซะง่ายกว่า
ใช่
กระเช้าไหม
เนี่ยเป็นคนเห็นไหมเกินอีกแล้วเห็นไหมกูว่าไปย่างเฮ็ดไปย่างอีกแล้ว
ไม่ถ้าปรับอีกมันต้องลดอันนี้เข้ามาอีกแล้วมันตอนแรกมันจะเอาลงอีกมันลงไม่ได้ไง
โบ ไม่แล้วแล้วถ้าแบบมันคนไม่ชินอ่ะ
ก็ต้องใส่อีกเหมือนเดิมครับมันก็จะเป็นสี่เส้นเหมือนเดิมครับ
เดี๋ยวทางไอ้ท้า
แล้วเป็นเหล็กกี่นิ้ว
ท้าปวกมันอีกยากเลยเนี่ย
ครับผมครับ
ท้าต้องเก็บก่อน
แล้ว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 มันจะเป็นกี่นิ้วคะ
มันก็เป็น
ไม่ไม่ไม่ใช่เอาสามคูณหนึ่ง
สามสามคูณหนึ่ง ครับ สามคูณหนึ่งที่ว่าใส่ไปแล้ว
แล้วแล้วแล้วตรงนี้
ไม่ทาครับเทราดแล้วผม
ค่ะ
เทราดเลยไหลซึมไม่ตรงมา
ถ้าถ้าเกิดสมมติว่าเพื่อความแข็งแรงนี่แบบว่า เต็มที่เลยนะคะ
โซนห้องน้ำเป็นโซนห้องน้ำ
ถ้าคุยกับเฮียนะคุยกับเจ๊อย่างเดียว
ห้องนอน
เรื่องงบเรื่องอะไรเนี่ย
ห้องนอน
อืมเฮียเราศึกษา
ห้องรับแขก <coughs> นะครับ
เอาโดดเลยมึงรู้ไหม
มึงน้องมัน
โดดไหมลูก
ไม่ละพื้นเรานี่คือทำอะไรปูอะไรบ้าง
คือ พวกนี้ยังมันไม่ได้
ปูสี
มันมัน
ฉาบเรียบแล้วก็ปูลามิเนตแล้วอันนี้เป็นอย่างนี้เลย
เนี่ยที่มันยังกึ่งๆอยู่เพราะว่ามันยังไม่ได้ยิงอีก
ใช่ไม่ยิง
ต้องยิงไล่ยิง
แค่หัวท้าย
มันมันมันทำ
ตอนนี้เราอยู่ที่น้ำหนาวนะครับ
ไล่ยิงแล้วลามิเนตลงแล้ว
ทั่ว
กำลังทำบ้านนะครับ
ได้ยินเสียง
ไม่ใช่ลามิเนตจะไม่เอาลามิเนตค่ะจะเอา เอส พี ซี ซิปแบบล็อกอะค่ะมันสวยกว่ากัน เออ ใช่แบบแบบล็อกอะค่ะ
ว่าจะเอาแบบนี้เลย
เนี่ยก็ได้ก็ได้อย่างที่เอาว่าไอ้ไอ้นั้น
อาจารย์ล็อก
ถ้าถ้าจะทำรถต้องทำตรงห้องครัวครับ
ทำไมทำให้อยากได้อยากทำไหม
ไม่หมายถึงว่าเป็นซิปล็อกล็อกตรงนี้
ไม่ใช่ครับถ้าถ้า
เอาอะไรนี้
จะโดดแซ่มึงเล็กก็ได้แหละมันหากลัวแล้วพี่
มันจะแน่นอยู่ใช่ไหมคะ
แน่นครับแน่นครับแน่นครับแน่นร้อยเปอร์เซ็นต์
เราจะต้องหาข้อไปอีกรอบไหม
นะ
ฮะ
แน่นนึบ
หรือไม่ต้อง
วันนี้ว่าถ้ามันจะสวยไหม
เหรอ
มาเลย
ไม่สวยมันนี่มันมันผมนะครับ
กาวตะปูจะอยู่
แต่ว่า แต่ว่าฟังนี่ยังไม่ได้เฮ็ดครับ
อยู่ครับดีครับ
อะไรอ่ะ
ตรง
อยู่ครับ
นี้ครับ
มันแอนน่ะ
ค่ะฉันไม่อยากให้มันเป็นอย่างเงี้ยต้องมีกาว
เห็นบอมันแอนน่ะ
นะครับ
ตะปูน่ะ
ใช่
อันนี้ไล่เฮ็ดให้ผมเลยเด้อ
ครับที่ที่ผมทำไว้แบบนี้ครับที่ผมที่ผมทำไม่เต็มผมทำไม่เต็มไว้เป็น
ผมชัวร์เลย มาไหมนะ มาเอา
อะไร
มายืนตรงนี้ เนี่ย
ที่ต้องติดเสา
เล่น
ที่เกียร์ข้างล่าง
เล่นได้
ครับไม่ยังไม่เสร็จครับผมทำไว้ไว้เฉย
อันนี้ต้องเสือไหมนะ จ้าง
ครับ
ตรงนี้สำคัญอย่าลืม
ติดสองครั้ง
เนี่ยมันมัน
ทำให้นะ
ครับครั้ง
เดินไม่ถึง
แอนมัน
ครับ
นะ
แอนแล้วเนี่ย
ครับเพราะว่ายังไม่ทันได้เฮ็ดครับตรงนี้
ครับ <laughs> บันไดสองเมตรถ้าตัดอีกห้าสิบมันก็ไม่งามใช่ไหมบันไดอ่ะ
เราเอาเท่านี้แล้วค่ะไม่เป็นไร
เออมีอยู่มีไม้อยู่มีไม้อยู่ข้างบน
ลุงพล
จะจะจะพูดจะดูให้ครับไม้มาดูอย่างดีเลย
อ่า
ทำไมเธอจะทำเล็กอีกลงวะ
เปล่า ตอนแรกอ่ะจะอธิบายให้ฟังไม้บันไดอ่ะที่เช็คที่วันนี้คุยกับโกโบเฮาส์แผ่นหนึ่งมันแพงแผ่นหนึ่งมันหกร้อยกว่าบาทแต่มันสามเมตรแล้วมันต้องตัดบอลใช่
ถ้านกไม่รวม เพราะว่านกยังไม่ถึง
ยังไม่ได้เหรอ
นกยังไม่ได้น้ำลงอีกแล้วกิ๊ก
ลงอีกแล้วเหรอ ตอนนี้ก็ยังสวนนะครับผม
กูลืมอะไรรู้ไหม
ลืมอะไร
กะละมังกับอันไฮเตอร์
เอาไม่เหรอ
กูชิแม่บัก Raiwintr อันเซซักอู
เสียพัก เสียสักอูดิ
เออ ไป
โอ้โห
เย็นเลยตรงนี้
เออเย็นสดชื่น
คุณ Raiwintr ปลูกเปไว้ตรงนี้
อืม
ต้นนี้เลยสบาย
พูดตรงนี้กูเอามาไม่
เออ
นอนกันทั้งวัน
เออ
เนี่ย ถ้ามันให้เราทำชานอยู่ตรงนี้ได้นี่แจ่มเลยเนี่ยแบบมันล่มเลยอ่ะทั้งวัน
แต่มันทำไม่ได้ใช่ไหม
เนี่ย
ก็อย่าไปทำเลยเพราะว่าน้ำมันขึ้นถึงนี่
ใช่ขึ้นถึงเลย
อ้าวมันได้ไงบ้านหมาคุณมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อะไร
นิกกี้แล้วนิกกี้ เห็นไหม มัน รู้ได้ไงว่ามันมันมันชุ่มมันชื้นไม่ร้อนเพราะว่ามันมอสมันไม่ตายเนี่ย
เออ มอสไม่ตายมีมอสอยู่ เขียวชอุ่มพุ่มสวย
มันก็เลยเย็นเราเข้ามานี่เราเย็นเลย
อืม
แล้วก็มานั่งเขียนสคริปต์ทำอีบุ๊กเอาดีๆ
อย่าอยากทำเหรอ
เล่มละเท่าไหร่นะขายเล่มเท่าไหร่
เก้าสิบเก้า
อ๋อกี่กี่เล่ม ล้านเล่มเหรอ
ล้านเล่มก็เก้าสิบเก้าล้านบาท
เก้าล้านแล้ว
คุณนะ จำไว้นะครับนี่เขตที่เราเขตที่มันสุดนี่นะ
ดิ
ไหนล่ะมัน นี่แหละร่องน้ำเนี่ย
อืม
นี่ที่เขาแล้วนะ นี่แหละที่อัน ล้านหกนะ
อืม
บ่มีอย่างหรอกไหนเหมาะที่
อืม
ตามเข้าไป เกือบขึ้นปานครับ คือกินมาถิ่มไว้จะคู่ก็ได้มัน มาหายดอกไม่มีไผ่ใส่ดอก
กินของมึงอะ
เอ
ไปใจ
อย่านมากับที่ได้ใส่เลยบ่เมนว่า มาแล้วก็เอากลับมันลืม
กูซื้อแม่งคู่ยางหน่อยยางคัดเหรอ
อืม
เออ
เอาคนคนไปน้ำแบบนี้
เดี๋ยวว่าเป็นนางอย่างล็อกใส่
เอาเกือบกูงาน
ใส่เครื่องตีนกับยีไทย
เออ
ว่าแต่มันเป็นชิ้น ไม่ยากหรอก
เอากินมึงเด้
ชิ้นกูบอกอีนิ่มแล้วนิ่มเอาไปร้านรองเท้าเด้อ เอาไปที่เดียวสามคู่เลยที่นี่เด้อ เออ เอาเฮียกล่าวเขามีเฮียป่าป่าแล้วบอกป่าสามรอบแล้วนี่มา ต้องให้สร้างแล้วแหละวะ นี่ในที่เขาอ่ะเนี่ยดูความ
เออ
บรรลัยของน้ำที่มันแรงดู
โคตรแรงอ่ะนะต้นไม้เนี่ยไม่ยอมตายด้วยนะ
เออ ดูดิทั้งกอไผ่ทั้งกอล้มเลยอ่ะ
เออ
สุดยอดขนาดไหน
ไปอีกเลย
ไปทางไหนอ่ะ
เอาละ เอาละ
เอาแล้วเป็นยัง
ถึงแล้วเหรอ
ถ้าไปอีกมันมีสวยกว่านี้คือไปอีกมันไม่มันข้ามแล้วคิก
อ๋อ
ต้องเลย
ไปรถไฟฟ้า
มันก็ต้องกำลังคือเอาแค่นี้แหละ
แล้วก็ไปเลยแค่ได้นั่งรอตรงนี้ก็ได้ไม่รีบถ้าจะอยากไป
ไปกันเลยนะ
คือข้างในสวยเลยแล้วต้องรอแสงมัน
เออ
สวยมาก
ค่ำโพดยังวะก็เลยบอกว่ามันค่ำโพด
มันก็ไม่ได้ข้ามนะสี่โมงเย็น
มันค่ำไปแล้ว พูดไป นะ
เออสวยสวย
มันก็จะเป็นมันก็จะเป็นสอง
แล้วแต่มันเป็นเต้นมันเกิดยักษ์อย่างเงี้ยลงมาอย่างเงี้ย
สองวิว แต่ว่า
เลอ
เราอ่ะ สามารถเที่ยวได้หมดเลยไง
อืม
อืม
สวยสวยสวย
คือมันมันไม่ใช่ของใครคือ
อืมมันเป็นของธรรมชาติอืม
เดินเที่ยวไปได้ หรือว่า
หมามันชื่อยังไง
ที่บางกี้
ไม่เกี่ย
แต่ว่าเด้อที่ตกน้ำย้อนหมาได้เลยเนี่ยมันแลนพันแข้งพันขาเนี่ย
นิกกี้เนี่ย โอ้นิกกี้ชอบเล่นน้ำไหม มาน้ำบอกนิกกี้
โอ้ หมาลุงพลเตี๋ย
เออซื้ออาหารก็ซื้ออาหารหมาให้แล้ว
เอาไม่ไม่ไป
ไปเลย
น่าแซ่บอ่ะ
โอ้สวยสวย ผมต้องเดินผ่าน้ำไปอีกเหรอ
ฮะ
ผมต้องเดินผ่าน้ำไปอีก
ไม่คิดก็เดินขึ้นเขาทางเนี้ย
อ๋อมันต้องเดินขึ้นเขา
ต้องเดินผ่านน้ำนี่แล้วก็ขึ้นเขาไปเหมือนเดิมอ่ะแล้วก็เดินตามทางยาวเลย
อ๋อ
ง่ายอยู่
ครับต้น มึงไปไหน นู่นนี่ โอ้ โอ้ยมาหามเลยมาเหี่ยว
ที่ฉันน่ะอยากจะถ้ามาสวนแล้วแบบมีที่ลงมาเห็นแล้วสวยสวยๆจริงๆไม่ต้องเดิน
อืม
ถ้าเราได้ใส่เลย
อะไรนะไม่ก็บอกมัน
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ <coughs> อินเตอร์ฟาร์มนะครับผม น้ำหนาวนะครับ น้ำหนาวนะครับผม อ่าตอนนี้เป็นเวลาเย็นแล้วนะครับผม ดูด้านหลังนะครับ โอ้ด้านหลังนะครับผมด้านหลัง โอ้นะครับ ครับสวยมากๆเลยนะครับทุกคน สวยมากๆเลยนะครับมีแม่น้ำมีอะไรอย่างนี้นะครับ น้ำจากภูเขานะครับ
แยกเสียง เชื่อหัวมัน ไม่ นอนแบบฟังไม่ทุกอย่างเป็น ไม่ได้ปากนะทำไมมีคนจะแอบทำแอบทำไม่รู้เลยมันมาที่เอ้า จ้างมาแล้ว จ้างมาเราจะไปกับพี่มามาเป็นคนเชื่อ เอานานที่ไปดูคนเองเนาะ เพราะว่าจัดแจงในบ้านของลูกค้า ใช่
มันไม่ได้ไปซอยเนี่ย
ใช่ ใช่มันขี้ถี่เดา
แหงไม้โดนตัดเนี่ยตรงนั้นนะ
นั่งห้างๆกันรถทัวร์
อืม
ให้นั่งอย่างเดียว
อันนี้ได้สำรวจนะ
อันนี้ได้เลาะเข้าป่าเลยเรื่อยๆค่อยๆไปไกลเข้าไกลเข้าไกลออกไกลออก
เขาเรียกได้สำรวจ อืม
ออกไกลออกไกลเอาไปเลยเหรอ ไกลไปเลยดิ
ใหญ่คนได้เขาตามหาเด้อ
ยังเป็นความจำดีอยู่
อืม
มันมีคนหนึ่งแล้วอยู่ใช่ไหม
อืม
เว้ยนี่ก็คิดถึงมีนี่แหละ
อืม
ไปกินของไหม
มืดครับมืดครับ
อันเธอจำร้านกาแฟส่วนส่วนที่ฉันพาเธอไปได้ไหมวันนั้นที่ไปกินด้วยกัน
อืม อืม
ขนาดพี่ชายเจ้าของร้านที่เป็นแบบนี้นี่แหละเออสามวันก็ติดปาก